ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้าย ราศีนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมจะพยากรณ์ในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะส่งผลหรือมีอิทธิพลใดๆบ้างก็ต้องลองเข้ามารับฟังนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะมีโชคนะคะ หรือจะมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับ หลักทรัพย์เกิดขึ้น หรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เช่น ได้บ้านใหม่ ได้รถ ได้ที่ดิน ได้คอนโดทาวน์เฮาส์ ได้ร้านค้า ได้สำนักงานใหม่ ได้ออฟฟิศใหม่ ได้ที่อยู่อาศัยใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ หรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะราบรื่นสำเร็จเป็นไปตามที่คิดที่หวังได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ จะแปลอย่างหนึ่งว่า ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ ชะตานะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นได้ หรือมีโรคภัยเข้าไข้เจ็บ เข้ามาถามหาหรือว่าเจ็บป่วยง่ายนะคะ หรือภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงเกิดขึ้นได้ แล้วก็ยังจะแปลว่าช่วงดังกล่าวเนี่ยจะทำให้คุณมีศัตรู นะคะ มีศัตรูใกล้ตัวหรือว่ามีคนไม่ชอบคุณ หรือมีโอกาสที่จะมีคดีความบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตาได้นะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม รวมไปถึงช่วงนี้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่เงินเนี่ย มีโอกาสที่จะ ดวงชะตาเนี่ยจะมีที่พึ่ง ทางการเงินมีคนให้การช่วยเหลือ support ในเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะหาเงินได้มากขึ้น หรือมีรายได้ หรือมีช่องทางอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะ มี รายได้ หรือมีมีโอกาสที่จะมีเงินเดือนหรือรายได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ฐานเงินเดือนของคุณมีโอกาสขยับ ขยับขึ้นนะคะ หรือจะเรียกว่า มีโอกาสมีรายได้จากช่องทางอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง ดวงเนี่ยนะคะ ที่มาหรือแหล่งที่มาของรายได้เนี่ยก็ยิ่งถ้ามีเครือข่ายมีสังคมมี connection เยอะๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองได้ ท่านใดที่ทำงานที่เป็น เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนต่างๆเนี่ยก็ งานตรงเนี้ยสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาหรือเป็นงานเสริมให้กับคุณได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เช่น เป็นนายหน้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นตัวแทนขายของขายประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่างๆ จะ สร้าง ช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของลูกและหลาน ท่านใดที่มีลูกอาจจะมีเหตุให้ห่างหายจากลูกลูกไม่ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลกันหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์กับลูกไม่ค่อยดี นะคะลูกไม่เชื่อฟังส่วนท่านใดที่มีลูกน้องลูกน้องก็กล้าถือดีนะคะหรือว่ากล้าเถียงกับกล้าสวนกลับกับเจ้าชะตาได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรัก สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณกับคู่ อาจจะมีปัญหากัน มีเรื่องลึกลับซับซ้อนในความรักหรือว่า คู่ของคุณนอกลู่นอกทางหรือว่าคุณนอกลู่นอกทางเขานะคะเป็นช่วงความรักมีโอกาส มีมือที่สามเข้ามาด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่ามีเหตุให้ต้องพลัดพรากเลิกลาหย่าร้างกันได้ถ้า หมดบุญหมดวาสนาต่อกันนะคะดวงมันโชว์มาในลักษณะนั้น แล้วก็ดวงเนี่ย มีโอกาสที่จะคู่ทำให้คุณเสียเงิน คุณมีโอกาสเสียเงินก้อนไปกับคู่ครองคนรักหรือเสียเงินก้อนไปกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดขึ้นได้นะคะ คนโสด มีโอกาสเจอพ่อม่ายแม่ม่ายรักโซเชียลรักออนไลน์รักต่างชาติรักต่างภาษาต้องบอกว่ารักที่จะพบเจอเนี่ยเป็นรักที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะมีโอกาสเจอรักที่ ไม่รักที่ยังไม่ดีไม่จริงใจนะคะก็ต้อง ต้องเลือกคนต้องต้องเลือกแล้วก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจอรักที่ไม่ ไม่เคลียร์รักแบบแบบต้องปกปิดซ่อนเร้นนะคะจะเป็นในลักษณะนั้น แล้วก็เรื่องงานช่วงนี้นะงานบางอย่างเสียหาย มีความเสียหายทางการงานเกิดขึ้นมีคนกลั่นแกล้งทางการงานแล้วก็มีศัตรูในที่ทำงาน ช่วงนี้มีโอกาสตกงานว่างงานย้ายงานเดือดร้อนทางการงานมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับงานบางอย่างเกิดขึ้น ถ้ายังอยู่ที่เดิมมันจะมีเหตุให้คุณแบบอึดอัด นะคะแบบรู้สึกถูกกดดัน นะคะจากเพื่อนร่วมงานจากผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นในลักษณะนั้น แต่ถ้า ทำงานที่มันข้องเกี่ยวกับงานแก้ไขปรับปรุงซึ่งผู้อื่นทำเสียหายแล้วเอามาทำใหม่ก็ยังพอแก้เคล็ดดวงได้ นะคะหรือทำงานเนี่ยใดๆก็ตามถ้าเป็น คนที่สนับสนุน หรือเป็นที่ปรึกษานะคะหรือเป็นคนที่ ให้การช่วยเหลือ support อยู่เบื้องหลังคนอื่นเนี่ยก็จะพอแก้เคล็ดดวงได้ไม่เช่นนั้นงานมันจะเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสมีคนมีขั้นมีตำแหน่งนะคะ จ้องที่จะเล่นงานคุณหรือว่าใครก็ตามที่มีภาวะที่มีขั้นมีตำแหน่งหรืออาวุโสกว่าเนี่ยเขาไม่ชอบคุณมีโอกาสมีศัตรูคนมีขั้นมีตำแหน่งเกิดขึ้นได้หรือมีโอกาสมีคดีความบางอย่างเกี่ยวกับกับคนที่มีขั้นมีตำแหน่งคนที่มีอำนาจสูงกว่าคุณได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ ให้ระวังโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคผิวหนัง การคิดมากการวิตกกังวลต่างๆด้วยนะคะมีโอกาสแบบเครียดมากหรือแบบ จริงจังในชีวิตมากด้วยเช่นกันแล้วก็ดวงชะตาโชว์อีกว่า สุขภาพ เพิ่มเติมมีโอกาสเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองหรือผู้หญิงมีโอกาสเป็นระบบเต้านมได้ นะคะ แล้วก็ดวงชะตาในช่วงดังกล่าวช่วงนี้นะ ต้องบอกว่า อาจจะหัวร้อนใจร้อนหงุดหงิดงุนง่านง่ายง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะแต่ในด้านดีเนี่ยนะก็มันจะมีความโชคดีเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะคะเกี่ยวกับ ทรัพย์สินใหญ่ๆมีโอกาสได้สินทรัพย์อะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่นะคะส่วนท่านใดที่แบบกำลังอยากจะออกรถใหม่ป้ายแดงเงี้ยก็มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับหลักทรัพย์ตรงนี้หรือท่านใดที่อยากจะได้บ้านใน ร้านค้าได้สำนักงานใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่ก็มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ ดวงเนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงเนี้ย ให้เลือกคบคนเพราะว่าดวงบอกว่ามันจะมีเหตุให้ เพื่อนบางคนนำความเดือดร้อนมาให้ หรือมีโอกาสมีศัตรูจากเพื่อนบางคนเกิดขึ้นได้นะคะมีเพื่อนบางคนอิจฉาริษยาคุณมีศัตรูกับเพื่อนมีคดีความกับเพื่อนเพื่อนบางคนนำความเดือดร้อนมาให้ใครก็ตามที่ไม่จริงใจไม่ดีตัดทิ้งได้เลยนะคะเกี่ยวกับเพื่อน แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกนะคะว่า ให้ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุหรือของแหลมทิ่มตำด้วยการผ่าตัดผ่าช็อกผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้นะคะส่วนในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงดังกล่าวเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองไม่ดีนะคะ หรือเราถูกผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมองข้าม เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักเจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นท่านใดที่อยากเช็คดวงชะตาใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแบบเฉพาะเจาะจงดูวาสนาสูงต่ำของดวงชะตาสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ นะคะขอบคุณค่ะ